สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ว่านสี่ทิศนะคะ ที่เขามีปัญหา เอ่อ กลางหัวเขาเน่านะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยเห็นไหมดอกเขาพยายามที่จะบานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆ ก็คือเขาเน่าแล้วนะคะ เขาเน่าที่กลางดอกของกลางกลางกลางหัวของของหัวของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะลองดึงดูนะคะ อ่ะเห็นไหม เขาเน่าแบบนี้ที่ไส้ไส้ไส้ดอกของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันว่าภายในของเขาเนี่ยยังเหลือยังไงบ้าง เราสามารถช่วยชีวิตเขาได้หรือเปล่านะคะสำหรับต้นนี้เนาะ หัวนี้เราไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้แล้วเนาะ เพราะว่าเขาแบบเละไปหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ อ่าหัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน่าจากเอ่อข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่าเขาเน่าจากหัวจากตรงตรงเนี้ยขึ้นไปนะคะ ตรงตรงรากขึ้นไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่หัว ว่านสี่ทิศนะคะ เน่าจากเอ่อแกนดอกข้างบนลงไปเนี่ย ให้เพื่อนๆตัดตัดส่วนสมมติว่ายังเน่าไม่ถึง เอ่อยังเน่าไม่ถึงส่วนของโคนนะคะ หรือว่าบางทีคือแบบเขาเน่าแค่ไส้นะคะ รอบนอกยังไม่เน่าอะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะผ่าแล้วก็เอาเขาไปปลูกทำกล้าได้นะคะ ของมุมเกษตรเนี่ยก็คือเขาเน่ากลางหัวแล้วก็แบบเขาก็กระจายไปทั่วแล้วน่าจะเน่าจากเอ่อตรงฐานขึ้นไปนะคะ มุมเกษตรก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้แล้วนะคะ อ่ะเห็นไหม โอ้ยมีหนอนด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้แล้วมุมเกษตรก็ทิ้งไปเลยนะคะ นี่ก็น่าจะสาเหตุน่าจะเกิดจากดินนะคะ ดินที่มุมเกษตรปรุงเนี่ยจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ร่วนซุยพอนะคะ แล้วก็เอ่อเขาแช่น้ำนะคะ ปลูกปุ๊บแล้วก็แบบฝนตกอะไรเงี้ยเขาก็อยู่กับความชื้นเยอะจนเกินไปนะคะทำให้เขาเน่านะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าปลูกเอ่อว่านสี่ทิศนะคะ แล้วก็ควรที่จะปรุงดินให้โปร่งๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหัวว่านของเราเนี่ยมีปัญหาเราก็ควรเช็คตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่างหัวว่านเมื่อกี้ที่เน่าไปเนี่ยมุมเกษตรเอ่อ มุมเกษตร ปลูกเขาแล้วแบบต้นอื่นปลูกพร้อมกับต้นต้นนี้นะคะ ช่อดอกเขายื่นยาวมากนะคะ แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมโตนะคะ แต่มุมเกษตรก็ไม่เอะใจนะคะ ก็คิดว่ารากเขายังไม่เดินก็เลยเป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดว่าปลูกลิลลี่ปลูกว่านสี่ทิศนะคะ แล้วก็แบบเอ่อสังเกตว่าเขามีปัญหาเนี่ยเราควรที่จะจัดการเขาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้แบบไม่สูญเสีย หัวว่านของของตัวเองไปนะคะ อย่างมุมเกษตรเนี่ยหัวนี้ใหญ่นะ หัวนี้เป็นหัวว่านที่มีขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็เอ่อราคาก็แพงด้วยนะคะ เป็นว่านนำเข้าจากฮอลแลนด์นะคะ ก็มุมเกษตรเอามาขายแล้วก็ปลูก เอามาปลูกด้วยนะคะ ตั้งใจว่าจะปลูกดูตัวอย่างดอกนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาก็เน่าไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหา เดี๋ยวเอาหัวอื่นมาปลูก แต่ว่าเราต้องบำรุงต้องเตรียมดินใหม่นะคะ ทำดินให้ปลูกปลูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ดินโปร่งๆในการปลูกนะคะ พยายามอย่าใช้ดินที่แบบ น้ำขังได้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำขังเนี่ยโอกาสที่เขาจะเน่าก็จะสูงนะคะ อย่างพวกคาร่าลินลี่ อย่างพวกลินลี่พวกนี้เนี่ยก็คือมุมเกษตรจะ ปรุงดินแบบโปร่งมากๆนะคะ แต่ถ้าเราปรุงดินแบบโปร่งๆเนี่ยสำคัญก็คือเราต้องรดน้ำให้เขาบ่อยๆนะคะ ส่วนถ้าเราปรุงดินแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะเอ่อ รอให้ดินแห้งสักนิดแล้วค่อยรดน้ำนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆควรที่จะปรุงดินให้โปร่งๆดีที่สุดนะคะ เพราะว่าพวกไม้หัวเนี่ยโอกาสที่หัวเขาจะเน่าค่อนข้างที่จะสูงนะคะเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ